ปรึกษาด่วนๆค่ะถุงยางอนามัยหลุดเข้าไปในช่องคลอดได้ไหมถ้าหลุดเข้าไปต้องทำยังไงคะ
ปรึกษาด่วนด้วย ได้ค่ะต้องบอกเลยว่าได้เนาะเราเคยเห็นข่าวด้วยใช่ไหมที่แบบว่ามีแบบเอ๊ะผู้หญิงแล้วแบบว่าไปหาคุณหมอสูมาด้วยตกขาวผิดปกติคุณหมอแบบว่าคีบออกมาเจอเป็นบางทีเจอถุงยางเนาะเราก็เจอเป็นขอบตาแพ้เจออะไรพวกนี้ที่เป็นสิ่งแปลกปลอมที่มันเข้าไปนะคะมันหลุดไปได้ค่ะเพราะว่าเวลาที่
<chuckles> ค่ะ อา อ๋อ ค่ะ อืม
เรานะคะตอนที่เราใส่ถุงยางเราใส่ตอนที่มันแข็งใช่ไหมตอนที่จูมันแข็งมากๆเลยเนาะที่เวลาที่เรามีการสอดใส่เข้าไปมีการเสร็จนะคะเวลาที่ผู้ชายเสร็จเนี่ยมันก็จะทำให้
ค่ะ
จูล่ะมันอ่อนตัวลง
อืม
แล้วพออ่อนตัวลงปุ๊บตอนเอาออกมาคือถ้าไปค้างอยู่ในช่องคลอดนานตอนอ่อนตัวค่ะบางทีมันก็จะหลุดค้างเข้าไปเลยนะคะทีนี้เนี่ย
อืม
ถ้าคนที่ ดูหมายถึงว่าสนใจว่าเฮ้ยมันหลุดไปเราก็ต้องเอาออกคือบางคนไม่สนใจก็แบบค้างไปจนแบบผู้หญิงไปเจออีกทีนึงคือตกขาวแบบติดเชื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ทันทีว่าเฮ้ยมัน
ค่ะ <laughs> <laughs> ค่ะ
หลุดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะก็เอาออกมา เราสามารถเกี่ยวออกมาเองได้หรือว่าให้คู่ของเราเกี่ยวออกมาเองก็ได้
อืม ค่ะค่ะ
ก็ใช้นิ้วนี่แหละค่ะสอดเข้าไปเพราะจริงๆคือนิ้วเราก็ยาวอยู่เหมือนกันเนาะเราก็ใส่เข้าไปสอดเข้าไปเลยนะเราก็เกี่ยวอะค่ะแบบเกี่ยวออกมานะอยู่ตรงไหนอะมันก็ออกมาใช่มันไม่สามารถคือมันยังอยู่ในช่องคลอดแน่นอนเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทะลุแบบปากมดลูกไปยังมดลูกหรือไปในช่องท้องแต่เราได้เนาะไหมไม่ได้
อาๆๆๆ ออกมาค่ะ <laughs> ไปลำลำไส้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้น
<laughs>
มันหลุดอยู่ในช่องท้องนั่นแหละนะคะแล้วก็เกี่ยวมันออกมาค่ะไม่มีปัญหาเกี่ยวได้แน่นอนนะ
ค่ะ
ก็เกี่ยวมาทันทีเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าตอนนี้ก็เกี่ยวมาทันทีเลยนะคะเอาออกให้ได้เลยนะไม่เอาค้างไว้แต่ถ้าเกิดว่าเอาออกไม่ได้จริงๆแบบไม่ได้จริงๆเลยนะก็ไปที่โรงพยาบาลไปที่คลินิก
ค่ะ <laughs> อืมๆ
คุณหมอให้เขาช่วยออกให้ก็บอกเลยว่าถุงยางอนามัยมันหลุดเข้าไปในช่องคลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ออกมาไม่ต้องแบบว่าไปทิ้งไว้นานนะคะเดี๋ยวมันมีโอกาสที่จะติดเชื้อเนาะ
ค่ะ ไซซ์เกี่ยวไหมคะอย่างเช่นเราอาจจะไซซ์เท่านี้แต่ไปซื้อ oversize มาคุณหมอมันทำให้หลุดเข้าไปได้ไหมคะบางคนซื้อไซซ์ใหญ่เกิน
ถ้าเกิดว่าซื้อไซส์ใหญ่เกินอ่ะมันไม่กระชับอยู่แล้ว
อา
มันก็จะมีความหลุดหลวมๆมาตั้งแต่เราสอดหมายถึงว่าเราสอดใส่แล้วบางทีอาจจะยังไม่ทันเสร็จยังไม่ทันฝ่อตัวลงเลยก็หลุดเข้าไปแล้วก็เป็นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการเลือกถุงยางไซส์ถุงยางอะค่ะต้องเลือกขนาดที่มันพอดีเนาะไม่รัดแน่น
<chuckles>
ไปนะเราก็ไม่หลวมไปเอาที่พอดีนะคะ
อืม
ก็ต้องแบบลองแหละทุกไซส์ของเราแหละแล้วอันไหนที่รู้สึกว่ามันพอดีเนาะเพราะว่าทรงของจูแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันบางทีมันคนจะมีความแบบอวบอ้วนนิดนึงตรงกลางตรงปลายตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็เลือกอันที่เราใส่แล้วพอดีนะคะ
อา
เนาะไม่งั้นอย่างที่บอกคือนอกจากหลุดอาจจะหลุดได้แล้วการป้องกันทั้งในเรื่องของการตั้งครรภ์หรือว่าในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อาจจะป้องกันได้ไม่ดีด้วยถ้ามันไม่กระชับไงมันมีการหลวมมันมีการเข้าไปได้อยู่ดีหรือออกมาได้อยู่ดีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกอันที่แบบว่าพอดีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หัวใจให้รู้ ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร